สำหรับเรื่องของการวางตัวเองวางแผนธุรกิจนะให้เป็นองค์กรที่นำ AI มาประยุกต์ใช้อย่างจริงจังนะครับ หลายท่านมาถึงตรงจุดนี้นะครับ ได้ใช้ AI หลากหลายมากนะครับ แต่ก็อาจจะมีคำถามเช่นเดียวกันนะครับ ในหลากหลายครั้งที่ผมแนะนำธุรกิจหรือผู้ประกอบการหลายท่านเนี่ยก็จะมีคำถามคล้ายๆกันคือ แล้วเราจะต้องใช้ AI ตัวไหนดีที่เหมาะกับธุรกิจของเรานะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยในความเป็นจริงส่วนตัวของผมนะครับ ผมแนะนำว่าท่านลองด้วยตัวท่านเองครับ มันเหมือนกับเรากำลังซื้อรถยนต์สักคัน หรือซื้อรถจักรยานยนต์สักคันนะครับ ว่า มันเหมาะกับเราหรือไม่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะมีที่ปรึกษาสักนิดนึงว่า ถ้าฉันอยากจะทำสิ่งนี้ฉันอยากไม่ลองเสียเวลาไปลองใช้มันเลยเนี่ยฉันอยากได้ตอบโจทย์จากคำทั่วไปของผู้บริโภคเลยว่า ถ้าจะใช้งานในมุมของการผลิตสื่อ หรือใช้งานในมุมของการวิเคราะห์ข้อมูล ใช้ตัวไหนดีนะครับ ผมพาไปดูแพลตฟอร์มหนึ่งซึ่งเป็นแพลตฟอร์มฟรี โดยทั่วไปครับ เว็บไซต์ดั้งเดิมนะครับในการจัดอันดับเว็บไซต์ในการซื้อตั๋วเครื่องบิน ที่ถูกที่สุดแบบนี้เว็บไซต์ลักษณะดังกล่าวจะมีข้อมูลที่เรียกว่าข้อมูลแบบคงที่หรือ static นะครับเปลี่ยนไม่ได้ แต่เว็บไซต์นี้นะครับเขาได้ทำการเปรียบเทียบความสามารถของ AI ในมุมของการสืบค้นหรือการทดลองแบบสดๆตอนนี้เลย คือทำเดี๋ยวนี้เลย นั่นหมายความว่าสมมติท่านต้องการรู้ว่าถ้าเป็นในมุมของการใช้ภาษาไทย AI ตัวไหนดีที่สุดในตลาดตอนนี้ เข้าไปที่เว็บไซต์นี้ครับ ชื่อ LM Arena นะครับ lmarena.ai นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ลิงก์ของส่วนของการเปรียบเทียบ Prompt to Leaderboard นะครับ หน้าตาของเว็บไซต์ก็ไม่มีอะไรมากครับ เขาคือจัดอันดับมา แต่อันดับที่ปรากฏอยู่ตอนนี้มันจะเชื่อมโยงไปกับสิ่งที่ท่านส่งไปในช่องกรอกข้อมูลทางด้านบนครับ สังเกตดีๆนะครับ อันนี้ผมลองทดสอบดูว่า ผมอยากรู้ว่าตอนนี้ในปัจจุบันนี้ AI ตัวไหนที่ใช้เขียนกลอนภาษาไทยได้ดีที่สุดแล้วกัน อาจจะไม่ได้ตรงใจคนไทยเป๊ะๆนะครับ แต่ผมอยากจะให้เขาทดสอบกันว่าคะแนนที่ดีที่สุดที่ AI เขียนกลอนเป็นภาษาไทยตัวไหนดีที่สุดนะครับ ผมก็พิมพ์ไปแบบนี้เลย ลักษณะคือการเขียนพร้อมไปเลยครับว่าเราอยากใช้งานแบบนี้ แล้วทดสอบดูว่า AI ตัวไหนดีที่สุดในตลาดตอนนี้นะครับ ผมก็ลองส่งไปเลย สิ่งที่ได้ก็จะเป็นการใช้งาน Claude นะครับ Claude T Opus นะครับก็เป็นชื่อ AI รวมถึงโมเดลในปัจจุบันที่ตอบโจทย์เรื่องของการเขียนกลอนภาษาไทยดีที่สุดตอนนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าท่านไปทดสอบด้วยตัวเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องถามว่าเขียนกลอนภาษาไทยนะท่านอาจจะลองระบุในมุมของการสร้างวิดีโอได้เหมือนคนที่สุดนะแล้วก็ลองส่งไปท่านก็จะได้ข้อมูลว่าแพลตฟอร์มไหนที่ ตอบโจทย์ในเรื่องของการทำวิดีโอได้เหมือนจริงที่สุดนะครับหรืออาจจะเป็นการเขียนโปรแกรม ประยุกต์หลังบ้านโดยใช้ภาษา คอมพิวเตอร์เช่น HTML PHP หรือ Python นะครับอันนี้ก็ลองสอบถามโดยใช้แพลตฟอร์มตรงนี้ได้ท่านก็จะเรียนรู้ได้แล้วว่าตอนนี้ในปัจจุบันนี้ อันดับหนึ่งในแต่ละเรื่องราวในมุมของการใช้งานในธุรกิจของท่านเนี่ย AI ตัวไหนทำได้ดีที่สุดนะครับสำหรับท่านที่รู้สึกว่าโอ้โห AI เยอะมากเลยตอนนี้ก็ผมแนะนำว่าแพลตฟอร์มนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ทีเดียวนะครับว่าถ้าเราจะใช้งานในมุมไหนลองไปเริ่มต้นที่นี่ดูก็ได้ว่า แพลตฟอร์มหรือ AI ตัวไหนน่าจะตอบโจทย์ในลักษณะการทำงานของท่านได้ดีที่สุดครับ lmarena.ai ครับ